ก็สวัสดีนะครับ พี่นะ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับวันนี้ก็มา พามาชมแว่นตาครับ เนี่ยแว่นตาใส่ยิงปลานะครับตัวนี้เลนส์โพลาไรท์นะครับ โพลาไรท์นะครับใส่ยิงปลา วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาครับ เนาะเพราะว่าก็ขาดไปเป็นพวกเกือบเดือนครับแว่นยิงปลาขาด นี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับ แต่แบบออโต้ยังไม่ได้มานะครับแบบออโต้ ตัวนี้จะเป็นแว่นเลนส์โพลาไรท์มาใส่ยิงปลา มีสองสี นะครับมีสองสีเดี๋ยวผม แกะให้ดูครับ มีเลนส์สีชากับสี ชากับสีดำนะครับดำใสๆนะครับ สวยครับสวย โอเคสวยครับนะรูปลักษณ์สวยเลย ดูครับ นะเนียนๆครับ ครับงานเนียน นะครับเลนส์โพลาไรท์นะครับ นี่เป็นสีชาครับ เดี๋ยวให้ดู นี่สีชา นี่สีดำสีดำใสๆนะครับตัวนี้ เป็นนี่ นะครับ เนียนนะครับ ใส่ละที่ครับผม สีชานะครับสีชานี่จะเหมาะ กับ เราใส่ยิงปลาที่มันโล่งๆนะครับนี่สีชาที่มันโล่งๆแล้วก็ แสงแดดเยอะๆแบบนี้ครับก็คือเราไปยิงปลาตอนกลางวัน ยิงบนสะพานหรือว่ายิงตาม คลองแบบนี้เนาะยิงตามคลองแบบนี้นะครับ ที่ว่าแสงแดดมันจะจ้าเยอะๆก็คือจะเป็นตัวนี้ นะ จะเหมาะสีชาจะเหมาะนะครับแต่ถ้าเรายิงปลาตามห้วย นะครับตามลำห้วย ตามหนอง แล้วก็พวก ใต้ต้นไม้ใต้พุ่มไม้พุ่มหญ้าแบบนี้นะครับนะใต้กอไผ่แบบนี้จะเป็นแบบนี้จะเหมาะ นะถ้าเราอยู่ในร่ม จะเป็นเลนตัวนี้จะเหมาะนะครับ นะ มันจะเป็นสีแบบออกปกตินะครับนะแต่ถ้าเป็นสีชานี่จะเหมาะสำหรับ กลางแจ้งแดดจ้าๆเนี่ยเป็นสีชานะครับแต่ถามแบบนี้ใส่ได้ไหมใส่ได้เหมือนกันครับนะใส่ได้เหมือนกัน นะครับใส่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมจะส่วนมากผมจะถนัดแบบเนี้ย สีธรรมดาที่ผมใส่แถวบ้านเนาะ ผมจะใส่เป็นสีธรรมดา ตัวนี้ก็ราคา100 บาทนะครับนี่ครับ ราคาถูกนะครับ100 บาทนะ ตัวนี้นะครับ ค่าจัดส่งก็50 บาทนะครับ ตัวนี้50 บาท นะครับค่าจัดส่ง ถ้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ มีทั้ง แบบโอนแบบเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่อยากได้เหล็กทำลูกดอกฉมวกยิงปลาก็มีนะครับ ขนาด8 มิล 7 มิล 8 มิล ว่าผมซื้อมาไว้อยู่เนี่ย นะมันจะอยู่7 มิลนะดอกนี้จะประมาณ7 มิล 8 มิลผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อมานานนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูดินสอเอาดินสอแล้วกัน เนี่ยครับ ก็ประมาณเนี่ย ดินสอปากกา ประมาณเนี่ยประมาณเท่าปากกาเลนเซอร์นะครับ นะ ตัวนี้น่าจะยาวอยู่ที่เมตร 10หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ประมาณเมตร 10เมตร 20หรือเปล่าครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะหาอยู่นะครับจะหายากนะแบบนี้ หาไม่ค่อยมีหายากมากนะครับหายากมาก นี่ผมก็ได้มาเมื่อตั้งแต่โอ้นานแล้ว ผมเอามาไว้นะผมซื้อมาไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วมั้งผมซื้อมาไว้นะครับตัวนี้ซื้อมาไว้เยอะครับเพราะว่ามันหายาก ส่วนมากเขาจะเอาไปทำเป็นลูกดอกฉมวกดำยิง ดำฉมวกดำยิง พวกนี้มันใหญ่ยาว หายากครับหายาก แต่ถ้าเป็นไอตัวเล็กหาง่าย 4-5 มิลนี่หาง่าย แต่ตัวเป็น7 มิล 8 มิลนี่หายากมาก นะถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับแว่น มี2สีสีดำสีชานะครับ นะ ก็คือ ราคา100นะครับ ค่าส่ง50 บาทก็เป็น150นะครับรวมส่งแต่ถ้าเอา2อันนะครับ ก็ถ้าเอา2อันก็เป็น250เนาะ ตัวนี้เสียค่าส่ง50อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้เสียค่าส่งเท่ากับฟรี นะถ้าเอา2อันก็คือ250 บาท นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ แล้วก็ งานยิงปลานะครับงานยิงปลาก็ที่ลูกค้าสั่งทำก็กำลังทำให้อยู่นะครับกำลังทำให้อยู่ครับผมเนาะ กำลังทำให้อยู่ ตอนนี้ก็กำลังใส่กบใสอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังคืนงานให้อยู่เดี๋ยวผมอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมอีกทีนึงนะครับ งานยิงปลาเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอามาเป็นแว่นตาก่อนถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลยครับทักมาได้เลยหรือโทรมาก็ได้ครับ มีเก็บเงินปลายทางเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร 0986253806 นะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับอันเดียวกันเลย Facebook อิสระภาพนะครับเดี๋ยวขอเขียนเบอร์โทรก่อน สักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เผื่อนะฟังไม่ทัน เนี่ยครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานี่ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์อันเดียวกันเลย ถ้าจะทักมาทางไลน์ก็พิมพ์ นะครับพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์เข้าไป นะครับพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับ รูปโปรไฟล์นะครับรูปโปรไฟล์จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเนาะ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง LINE นะ Facebook ก็พิมพ์ตามนี้เลยอิสระแล้วก็เว้นวรรคภาพอิสระภาพนะ จะเห็นรูปผมรูปโปรไฟล์สำคัญที่รูปโปรไฟล์ก็คือเหมือนกันทั้ง YouTube และ Facebook Line จะเหมือนกันทั้งหมดเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้ชมใหม่อีกทีหนึ่งครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ